รถสุดคุ้มราคาประหยัดประหยัดต้อง TOYOTA Vios เท่านั้นครับ สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ วันนี้มานำเสนอนะครับกับรถสุดคุ้มราคาประหยัดประหยัดนะครับกับเจ้าตัว TOYOTA Vios นะครับคันนี้เป็น 1.5 เกียร์ AUTO ปี 2017 นะครับคันนี้เป็น Minor Change หน้า Minor Change เครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับ Toyota เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถอึดถึกทนสุดคุ้มราคาประหยัดนะครับคันนี้มาพร้อมกับรถสีบรอนซ์เงิน ตัวถังสวย รถมือเดียวป้ายแดง ยางใหม่สี่เส้น เป็น Bridgestone นะครับ คันนี้เป็นหน้า Minor Change เครื่องยนต์ตัวใหม่ ต้องบอกว่า Toyota เนี่ยเป็นรถสุดคุ้มอึดถึกทนราคาประหยัดนะครับ ราคาไม่แพง มาเดี๋ยวเรามาชมก่อนนะว่าเครื่องตัวใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นไง เครื่องตัวใหม่จะเป็นฝาสีขาวนะครับ มาอ่ะปึ๊บ ต้องบอกงี้ว่า Toyota Vios เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะไม่จุกจิก maintenance ง่ายนะครับ ตัวถังสวยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถเป็นรถมือเดียวป้ายแดง รถประวัติไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับรับประกันเลขไมล์นะครับ ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ บอดี้สวยเลยนะ ไม่มีชน นะครับ อันนี้เป็นเครื่องตัวใหม่ต้องบอกอย่างนี้ครับ เครื่องตัวใหม่อย่างนี้ครับ เป็น Dual VVTi นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยจะเป็น VVTi อย่างเดียวเป็นฝาสีดำนะ คันนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ ปรับปรุงแล้วหน้าเขาจะสวยนิดนึง อันนี้เป็นเครื่อง1,500นะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเครื่อง1,500เป็นรถเก๋งไซส์ขนาดเครื่องยนต์1,500คือขับออกต่างจังหวัดก็ได้ในเมืองก็ได้นะครับ ก็มาดูทางด้านนี้ค่อนข้างสวยนะ ยาง Bridgestone มาสี่เส้น สีสันโอเค สวยงามริ้วรอยไม่มีสีนี้ประมาณ 99.99%นะเอาโอเค สีดีเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ กระจกตัวนี้ได้เป็นพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้ว กระจก ไฟฟ้าทั้งคันนะ กุญแจรีโมทนะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ กุญแจรีโมทครบ แล้วต้องบอกว่าตัวนี้เบาะผ้าข้างในเนี่ยสวยสะอาดหมดนะครับ ลายเบาะสวยมากนะครับ ลายเบาะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูด้านนู้นให้ ลายเบาะค่อนข้างสวยต้องบอกอย่างนี้ครับ คือเบาะเนี่ยผมถอดนะถอดเลยถอดไป ซักอบทำความสะอาดอบอย่างดีเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเช็ดตามอย่างนี้นะ คือถอดคือดูดถอดไปตากผึ่งแดดอบเลยสะอาดเลยไม่มีเป็นคราบนะ เป็นคราบกลมๆนะ ไปดูได้เลย ส่วนมากจะเป็นคราบกันหมด แต่อันเนี้ยผมเนียนเลยนะครับ วิทยุนะครับ ก็จะเป็นระบบ USB อะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับปุ่มปรับแอร์ต่างๆ คอนโซลกลางสภาพโอเค คู่มือ book service อะไรอยู่ครบนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ม่านบังแดดไฟเพดาน ผ้าหลังคาโอเคนะครับพวงมาลัยไม่ร่องไม่ถลอกนะครับ ดูด้ามจับได้ นะครับ Vios อ่ะเป็นรถที่ไม่มีอะไรมาก คือเน้นขับทนขับดีขับใช้งานง่าย maintenance ง่าย ขับไปต่างจังหวัดก็ได้สบายมาก เดี๋ยวดูข้างหลังต่อนะครับ ตัวนี้จะให้ที่วางแก้วน้ำตรงนี้แล้วนะครับผ้าเบาะข้างหลังเหมือนเดิมนะครับเหมือนข้างหน้า คือสะอาดหมดใส่ ISOFIX ได้นะครับสำหรับมีเด็กเล็กก็จะเสียบ ISOFIX ตรงนี้ได้นะครับเสียบ ISOFIX ได้นะ เป็นเบาะคาร์ซีทเด็กนะครับก็ดีนะให้มันแล้วด้วยบางรุ่นไม่ให้นะผมบอกก่อน นะครับ ดูฝาท้ายกัน ข้างหลังนี่เห็นไหมพอ minor change เนี่ยเขาจะให้บังละ บังโครงตรงนี้แล้วถ้าเป็นตัวแรกๆจะไม่ให้นะครับน็อตข้างหลังไม่ขยับเหมือนเดิมสีเดิมนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับพื้นเดิมพรมเดิม นะครับมีไม้อัดอยู่ครบนะครับแล้วก็ Vios จะให้ยางอะไหล่อยู่นะครับถ้าเป็นรุ่นแบรนด์อื่นเนี่ยยังไม่ให้ นะครับซีลกาวยางเดิมนะครับนี่ ถุงแม่แรงเครื่องมือมีให้ครบนะครับนี่กาวยางซีลเดิมนะไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุตรงนี้รับประกันขึ้นหน้าจอให้นะครับเดี๋ยวขึ้นรับประกันให้นะมาดูอาร์คดีกว่าอาร์ค ดูตรงนี้ เห็นไหม เดิมเดิมฝั่งนี้เดิม โอเคเห็นไหมเดิมหมด ก็เดี๋ยวดูรอบคันกันดีกว่าดูสีรอบคันสำหรับโฉม Minor Change เนี่ยคิ้วเขาจะเป็นอย่างนี้คาดนี้แล้วมีโครเมียมตรงนี้นิดนึงนะครับเป็นไฟ Minor Change นะครับโลโก้มีครบ ฟิล์มเป็นฟิล์ม60รอบคันนะครับเป็นฟิล์มใหม่ มาเดี๋ยวดูรอบคันกัน สีเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ silver เลยดูแลรักษาง่ายนะครับดูแลรักษาง่าย คันนี้เป็นโฉมสุดท้ายของ Toyota Vios แล้วนะครับเรื่องของไฟหน้ากันชนหน้าเนี่ยเขาค่อนข้างสวยเดี๋ยวผมปิดฝากระโปรงนิดนึงนี่เครื่องติดอยู่นะเครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะครับ นิ่งๆเนียนๆเลย มันทนอยู่แล้วครับสำหรับ Vios ตัวนี้นะฮะนี่ฝาครอบมันอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวผมใส่ให้โอเคนี่ฝาครอบอย่างนี้ เรียบร้อยฮะ ยังเข้ารูปอยู่นะ ตอนทำมันสะอาดจะไม่ได้ใส่ ปุ๊บ โยน มาดูสีกันกันชนเข้ากิฟหมดนะครับสีโอเค สีสันโอเคฟิล์มใหม่หลังคาโอเค นะ ร่องกันชนโอเคหมด นะครับ โฉม minor change มันจะสวยเป็นโฉมสุดท้าย Vios แล้วนะครับโฉม minor change เครื่องตัวใหม่แล้วปี17แท้มือเดียวป้ายแดงไม่เคยแก๊สนะครับนี่ ดูประมาณนี้สวยนะขออีกรอบหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเป็นรถที่ ไม่มีอะไรมากอยู่แล้วอ่ะเป็นรถพื้นฐานปกติทั่วไป นะครับแต่เรื่องของระบบไฟฟ้าเขาก็ให้มาครบนะกระจกกุญแจรีโมทไฟฟ้าพับอะไรอย่างเงี้ยคือโฉมนี้ไม่ใจร้ายเลยคือให้หมดเลย มาครับเดี๋ยวก็ขั้นตอนสุดท้ายเราไปทดลองขับกับเจ้าตัว Toyota Vios ตัวนี้กันดีกว่าครับไปเลยโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่กับเจ้าตัว Toyota Vios นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับเป็นเกียร์ออโต้อัตโนมัตินะครับคันนี้เป็นโฉม minor change เครื่องตัวใหม่หน้าตัวใหม่นะครับที่ให้ก็คือให้กระจกพับไฟฟ้าอย่างนี้ นี่นะครับ คือให้แล้วให้ถุงลมนิรภัยแล้วมีระบบ ABS อะไรครบเลยนะครับ หน้าจอก็ใส่ USB ได้นะครับ เป็นฟังก์ชันมาตรฐานอุปกรณ์ช่วยเหลือมาตรฐานพื้นฐานที่รถทุกคันต้องมีนะครับก็ไม่ขี้เหร่สำหรับรถราคา 200,000 กลางๆนะ 200,000 กลางๆนะครับสำหรับตัวนี้ถือว่าไม่แพงเลยนะครับแล้วเป็นรถอึดถึกทน ออปชั่นดีนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่า แต่เอาตรงๆนะ รถ Vios อ่ะมันทนอยู่แล้ว ไม่จริงๆขับอะไรมันเหมือนกันหมดอยู่แล้วครับ แต่ด้วยความสบายใจก็มาครับ เดี๋ยวขับให้ทุกคนดูนะครับ ผมเชื่อว่า คนที่สนใจ Vios เนี่ยที่บ้านหรือเพื่อนเนี่ยจะต้องมีใช้ Vios อยู่แล้ว ก็จะทราบดีว่ารถ Vios เนี่ยคนรอบตัวเราใช้กันเนี่ยจะไม่ได้ยินเข้าหูเลยว่าเอ้ยรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะมีแต่บอกว่าไม่พังมันทนมากนะครับ แล้วทีนี้ก็เป็นปีใหม่ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราลองขับกัน ช่วงล่างคันนี้โอเคไม่ดังนะครับ เป้ารถมีประวัติเข้าศูนย์อยู่แล้วนะครับ Vios เนี่ยเขาจะขับในเมืองก็ได้ ออกนอกเมืองต่างจังหวัดไปได้หมดแหละนะครับ ขับดีเนี่ยเราให้ดูตามโค้ง ในช่วงล่างคันนี้ไม่มีเสียงคันนี้โอเค <coughs> เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Vios ตัวนี้แล้ว ระบบแอร์วิทยุกระจกมองข้างคอนโซลต่างๆโอเคหมดนะไม่มีได้ยินเสียงอะไรหลวมเหลิมนะครับ คู่มืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งให้มีให้ครบอยู่แล้วนะครับ ลองขับกัน โอเคเลย ตามงบประมาณรถคันหนึ่งที่ราคา 200,000 กลางๆไม่กลางดีด้วยนะครับคันนี้ไม่ถึง2กลางดีด้วยนะครับมีโปรโมชั่นส่วนลดอะไรเดี๋ยวคุยกันอีกที คือเป็นรถที่ลงทุนแล้วมันคุ้มค่าครับคือจ่ายแล้วใช้งานได้จริงไม่ต้องปวดหัวเรื่องการซ่อม maintenance หรืออะไรเลยนะครับมันสามารถจะเติมน้ำมันขับ พาเราไปได้ทุกที่นะครับไม่ต้องพะวงเลย นะครับ ก็เต็นท์ของเราอยู่เหมือนเดิมนะครับจังหวัดนนทบุรีถนนรัตนทิเบศรนะครับหรือติดกับสะพานพระนั่งเกล้าติดกับสถานีรถไฟฟ้าไซม้านะครับก็รถคันนี้สามารถจะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ซื้อเงินสดนะครับก็ไม่มีเก็บแว็ก 7% ไม่เก็บเพิ่มเติมนะครับ เราไม่มีเก็บเพิ่มเติมนะครับเราไม่ใช่รถประมูลเนาะนะครับไม่มีเก็บแว็กเลยนะครับก็นี่เรามาดูขับกันก่อนปล่อยมือได้ขับดีพวงมาลัยตรงเนาะ ปล่อยมือได้พวงมาลัยตรง เดี๋ยวอีกสักหนึ่งยูเทิร์นเนาะลองขับกันยาวๆขับดีเลย เครื่องตัวใหม่ก็ปรับปรุงแล้วแหละ มันก็เป็นอะไรเทคโนโลยีใหม่ๆที่ดีที่สุด ออกแบบมาให้แล้วนะครับ มาสักหนึ่งยูเทิร์น <coughs> เนี่ย ส่วนรถขับดีเป็นรถแบรนด์หนึ่งนะ เป็นแบรนด์ Toyota เป็นรุ่นหนึ่งที่ เวลาซื้อหรือขายเนี่ยจะ สบายใจเรื่องของการไม่ต้องมานั่งจุกจิกเก็บงานอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับรถรุ่นนี้ นะครับไปลองขับกันนิดนึง ตาเร่งอ่ะแซงโอเคมาตรฐานดี นะครับ โอเคก็ประมาณหนึ่งเนาะประมาณหนึ่งสำหรับการรีวิวรถของผมนะครับ นี่ครับผมอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าไซม้านะครับหรือข้างหน้าก็จะเป็นสะพานพระนั่งเกล้านี่คือถนนรัตนาธิเบศรจังหวัดนนทบุรีนะครับก็เดินทางมาง่ายเดินทางมาสะดวก ช่องทางด้านซ้ายนะครับเป็นเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับก็เป็น ID Line แล้วก็เป็นชื่อของ Google Map นะครับช่องทางด้านซ้ายนะครับส่วนทางด้านขวาเป็นรูปขึ้นหน้าเพจตี๋บิ๊กรถสวยนะครับรูปของรถคันนี้นะฮะก็ประมาณ 30-40 รูปได้ประมาณนี้ไปกดชมรูปภายนอกภายในรูปหน้าเครื่องอะไรกันโดยละเอียดกันอีกทีหรือว่าคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เห็นทุกซอกทุกมุมแล้วก็สีสันของรถคันนี้ก็สภาพโอเคเนาะก็ใครหา Toyota Vios แล้วก็อยากได้ คนขายที่จริงใจตรงไปตรงมานะครับแล้วก็คุยง่ายๆก็มาเป็นลูกค้าผมนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้เนาะสวัสดีครับ